เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการจับจ่ายซื้อของไหว้เจ้า ในเทศกาลตรุษจีนวันแรก ตามตลาดใหญ่ๆเกือบทุกแห่งทั่วประเทศ ภาพรวมค่อนข้างเป็นไปด้วยความคึกคัก โดยเฉพาะที่ย่านถนนเยาวราช กรุงเทพมหานคร มีประชาชนทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนและนักท่องเที่ยว เดินทางเข้ามาจับจ่ายซื้อของเป็นจำนวนมาก เช่น หมู เป็ด ไก่ ปลา อาหารคาวหวาน ขนมผลไม้ เครื่องเซ่นไหว้ กระดาษเงินกระดาษทอง ขณะที่ตลาดใหญ่ทั่วประเทศ เช่นจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พิษณุโลก สงขลา ต่างขายดีกันทั่วหน้า เพราะราคาก็ไม่ได้สูงกว่าปีที่แล้ว นอกจากนี้หลายจังหวัดก็เตรียมจัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ เพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีหมูทอง ตกแต่งประดับประดาด้วยโทนสีแดง สีทอง สวยสดงดงาม
ลูกถุงนึง ค่ะ เดี๋ยวลุงค่อยเอาไปให้อุ่นนะ สั่งไปก่อน ได้ได้ได้จ้ะ ไส้หวานอย่างเดียว ลูกห้ากับสามสิบ โลนึงมันกี่ลูกอ่ะ เอาโลนึง ค่ะเอาโลนึง